6ယောက်ဖြစ်
เป็นตะกร้อเด็กที่ว่าเตะกันสูหนุกสูสีมากครับ อ๋อครับ น้องนาบุญเปิดยกขึ้นมาครับ ห่างแล้วครับลูกนี้โดนเกี่ยวแล้วครับโดนเกี่ยวแล้วครับยกขึ้นไปน้องเวียเตะโอ้โดนเกี่ยวครับน้องเฟสเกี่ยวคืนครับยกขึ้นมา น้องนาบุญเตะยอดโดนเกี่ยวไหมครับโอ้โห
လေးဝင်လာနော်
เฟสเสิร์ฟครับไปขึ้นซ้าย
ยกไปยกไป
ยกขึ้นไปครับห่างครับลูกนี้ห่างเตะโดนเกี่ยวไหมครับโอ้ เกือบโดนเกี่ยวครับ น้องดีมเสิร์ฟครับ
ရဲတဖွင့်လိုက်ရ တော့ကိုကဝိုင်း
5-5ครับ น้องเฟสเปิด
ဦးစစ်ထန်နေ
ยกขึ้นมาครับนาบุญเตะโอ้
မင်းအာမကြနဲ့ စာ ပင်ကနေစိဘလို့ဖြစ်သူတို့ လည်း မင်းကလည်း တကယ် ဟို
เฟสเสิร์ฟครับ เอาละครับดีมเปิดยกขึ้นไปน้องเวียเตะแล้วครับลูกนี้โอ้เตะหนักๆเลยครับลูกนี้ครับเสิร์ฟไปไหนครับลูกนี้ครับ
ဒါလေမင်းတို့တာတော့ မင်းတို့ဘရော လည်းရှိတယ်ပါ ရှိတယ်
เอาครับเปิด ยกขึ้นมาครับ
ဘရောမရှိဘူး
แก้ข้ามาน้องเวียเกี่ยวได้ไหมครับลูกนี้โอ้โหไม่ได้นะครับลูกนี้ครับ
နန်တော့
5-5ครับ
ရှင်းတော့ဒီမလဲကြက် ကောင်း တယ် ဒီစာပြီး
เอาครับเปิด ยกขึ้นมาสวยงามแล้วครับลูกนี้เตะโดนเกี่ยวแล้วครับเอาละครับได้แต้มหรือเปล่าครับลูกนี้ครับก็ยกห่าง โอ้โหเตะแก้ข้ามมาได้แต้มครับลูกนี้ครับลงครับ
အဲရော
6-5ครับ
ကြံကြော်ငါမြန်မာပြည်ပြန်တက်လာပြီဒါတော့မတွဲမိသေးဘူးသူက ဆရာကြီး
เอาครับดีมเปิดยกขึ้นไปสวยงามครับ โอ้โหเอาแล้วครับ น้องเวียเตะพลาดนะครับลูกนี้ครับ
သွားတော့ကစာပြီးရ တော့
เอาครับเปิด ยกขึ้นโอ้โหล้นข้ามไปแล้วครับเป็นแต้มหรือเปล่าครับลูกนี้ครับ ออกครับลูกนี้ครับไปไหนครับ
နေရနော်တော်လင်းနေရမဟုတ်
ตัวเล็กๆนะครับปกติเกินอายุโอ้โหเสิร์ฟดีครับลูกนี้ครับเอาแล้วครับ
အဲ့တော့ငန်းကြီး
ไปไหนครับลูกนี้ครับ
တာတယ် ညဒီတလား
ครับเปิดยกขึ้นมา
ညုံကြီးလား
โดนเกี่ยวแล้วครับเป็นแต้มหรือเปล่าครับลูกนี้ครับ เตะแล้วครับโอ้โหเอาแล้วครับ7 เท่าแล้วครับตอนนี้ครับ
ဘာလို့လဲငါပေါက်လို့တော့
เอาครับโอ้โหเอาครับ ยากครับลูกนี้โอ้ยกเข้ามาได้ครับเตะโอ้7 เท่าครับ เอาครับ
เอาเลย เล่นเลยเล่นเลย
ล้นแล้วครับลูกนี้
ငါဟိုက
8-7
ကိုကိုနောက်လိုက်ဆိုတယ်
แล้วครับเปิด ยกขึ้นไปสวยงามครับเตะโอ้โห เอาแล้วครับ9-7อีกแล้วครับ เปิดยกขึ้นมา เตะโอ้โหเอาแล้วครับ7-9
ဒီဘလောက်ကကြောက်ကောင်မြောက်ကြကြီး
เสียไปไหนครับตรงนี้ ขวาครับเอาเปิดกับหลังไปอีกแล้วครับ ได้ไหมครับ โอ้โหโดนเกี่ยวครับ
สวย
ได้แต้มครับลูกนี้เตะโอ้โห ได้แต้มแล้วครับ8-9แล้วครับตอนนี้ครับเอาละ
ဒီနာအခလေးတန်တယ်
8-9เอาไปแล้วครับ
ไปอีกแล้ว ဟောပြန်ပြီ
โอ้โห โอ้โหลูกนี้ครับไอ้ปากลงหน้านี้นะครับ
နာမလာစီတူရလာမမနီ 3-1ต่อมาด้วย
9-8เสิร์ฟไปเลยเสิร์ฟยอดนะครับเปิด ยกขึ้นไปสวยงามครับลูกนี้เตะหายนะครับลูกนี้ครับโอ้โหครับ อยู่ที่สนามอมรชัยศรีนะครับวันนี้ครับ9 8-9เอาเปิดโอ้โหเอาละครับ9-9แล้วครับ เอาครับน้องดีมเสิร์ฟ เปิดยกขึ้นมาลูกนี้ทำไง โอ้โหครับตีหายนะครับ เอาละครับ ค่ายราชวิถีเสิร์ฟครับ เอาครับน้องดีมเสิร์ฟยกขึ้นไปสวยงามครับโอ้โหน้องเวียเตะพลาดครับตรงนี้ครับ เป็น10-9นะครับนี่นะ
သူတို့တိုင်ကလေးပြင်လာ
ครับ ลงครับลูกนี้ครับเอาละครับ ทิ้งห่างไปนะครับ11-9แล้วครับตอนนี้ครับ ครับ โอนาบุญเสิร์ฟเปิดยกขึ้นมา โอ้ยเตะโอ้โหครับเอาละครับยังล็อกอยู่ครับ9-11เปิด ยกขึ้นมาล้นแล้วครับล้นโอ้โหไม่ข้ามครับเอาละครับ10-11แล้วครับ ฝั่งนี้จะพลิกชนะเลยหรือเปล่าครับ เอาละครับติดตามแล้วชมไม่จบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เอาครับขวาครับเปิด ยกขึ้นมาสวยงามครับลูกนี้เตะโดนเกี่ยวครับโอ้โหเกือบโดนเกี่ยวครับ ต่อไปนะครับ โอ้โหน้องเฟสเสิร์ฟออกครับลูกนี้ครับเอาครับ
အမဲလေးထိုးနေရင်
เปิดยกขึ้นมา เตะโอ้โหเอาละครับ11 เท่าแล้วครับนี่แหละครับฝั่งนี้จะโดนนำแล้วก็ตามมาตีเสมอนะครับ คราวนี้จะพลิกถึงขั้นชนะเลยหรือเปล่าครับเอาละครับ เสิร์ฟไปไหนครับน้องดีมครับ11-11เกม13มีดิวครับ เอาครับเปิดเอาเปิดกับหลังแล้วครับ เอาอยู่ครับเกี่ยวได้เอาน้องทำไงตีหัวโอ้โหนั่นแหละครับขึ้นนำครั้งแรกครับขึ้นนำครั้งแรกเลยครับ12-11ครับ แต้มเดียวเกมแล้วครับฝั่งนี้ครับ โอ้โหติวเข้มแล้วครับลูกสุดท้ายครับเสิร์ฟไปไหนครับ โอ้โหฝั่งนู้นถือว่าเตะมาดีนะครับโดนเกี่ยวครับ โอ้โห น้องนาบุญก็ถือว่าเตะมาดีครับแต่โดนน้องดีมเกี่ยวครับ น้องเวียก็ตีหัวแก้ข้ามไปดีครับได้แต้มครับ
အာလို့တရားပြီးတော့
เอา12-11ครับ จะปิดเกมได้หรือเปล่าครับแต้มเดียวเกมครับ12-11ไปไหนครับ ออกครับตรงนี้ครับ
မာလေးကအားကုန်သွားတယ်ပါဝါပိတ်သွားတယ်
တော်လိုက်တော့
ဟုတ်တယ်ကျွန်တော်တို့ကအိတ်ပြောနေတယ်
หรือเปล่าครับ
ပိတ်သွားဒီကောင်လေးအိတ်သွား
แต้มเดียวเกม
သိရလားမဲဘူး နော်ဒီမှာလာပြီးတော့ဘယ်တော့မှမ ပိုင်
เตะไปไหน เฟสเปิดยกขึ้นมานาบุญเตะแล้วครับโดนเกี่ยวแล้วครับโอ้เกี่ยวสวยงามยกขึ้นมาน้องเวียทำไมเตะโอ้ย ต้องบอกว่าลูกนี้ครับชงพลาดนะครับน้องเวียก็ถือว่าชงไปได้นะครับน้องเวียเตะซันแบ็กไม่ข้ามครับ โอ้โหลูกสุดท้ายลูกเกมด้วยนะครับลูกนี้ครับ เอาละครับยังไม่เกมนะครับ11-12ฝั่งไหนจะ
ကျွန်တော်တို့က အမှဟိုလာလောက် 10နာရီလောက်
ปิดเกมได้ 11-12เอาละครับเอาโอ้ น้องเวียเปิดครับ12-12ครับ เอาละครับ ออกครับตรงนี้ครับโอ้โหนิดเดียวครับ ลูกนี้ครับถ้าลงก็คือจบเลยนะครับ เอาละครับ เอาละครับอาจารย์มาติวแล้วครับจะให้เสิร์ฟไปไหนครับ เอาละครับ เอาละครับจะให้เสิร์ฟไปทางไหนครับปิดเกมได้หรือเปล่าครับ หลังจากนะครับ มีโอกาสปิดเกมครั้งหนึ่งนะครับแต่ยังปิดไม่ได้ครับ
လက်ပိတ်
12-12ครับ เอาละครับแต้มเดียวเกมครับเสิร์ฟไปไหนครับ น้องดีมครับ เอาครับเปิดกลับหลังยกขึ้นมาเอาละครับ แก้แต่ยังแก้ครับมาโอ้โห
စီးလိုင်းလေးရောက်တော့နောက်ပိုင်းဘက်ပို ကောင်းပြန်ကောင်းကောင်း
12-12 เอาละครับทีมเปิดครับยกขึ้นไปสวยงามครับลูกนี้น้องเบียร์เตะโอ้โห ลูกนี้ครับสะใจครับน้องเบียร์ครับ เอาละครับอาจารย์มาติวแล้วครับ จะเสิร์ฟไปไหนครับ
เส้นเลยตาเส้นเลยไอ้เส้นเลย
เอาละครับ นี่ครับอาจารย์มาติวเข้มอย่างหนักนะครับ
မဲဝထွက်ပြီးသွားပြီ
12-12ครับแต้มเดียวเกมครับ จะเสิร์ฟไปทางไหนครับซ้ายหรือขวาครับ
မဲက 1 နဲ့တော့ ကြီးလာပဲဆက်ပြောအောင်
ซ้ายหรือขวาครับลูกนี้ครับ 12-12เสิร์ฟไปไหนขวาครับ เฟสเปิด ยกขึ้นมา เตะหายแล้วครับลูกนี้ครับโอ้โห เอาละครับ
မဲတော့
พอจะติวเข้มกันอย่างหนักครับเพราะว่าแต้มเดียวเกมครับฝั่งนู้นครับจะเสิร์ฟไปทางไหนครับ
ပဲ လစ်မှာပဲငါလစ်မှာပဲ
เอาละครับฝั่งโค้ชนะครับ เอาละครับตบมือครับโอ้โหครับก็คู่นี้ครับมันมากครับ แล้วก็เด็กครับแต่ว่าเตะมันมากครับน้องเฟสเสิร์ฟครับ
ပြောကွာ
เสิร์ฟไปไหนน้องเวียเปิดโอ้โหยกขึ้นไปสวยงามครับลูกนี้ครับเตะแล้วครับโอ้ เตะไม่เข้าครับเกมเลยครับ โอ้โหเป็นอันว่าฝั่งราชวิถีนะครับเป็นฝ่ายชนะไปนะครับด้วยสกอร์นะครับ13-12ครับ